เจ้าของบ้านร้องครูปรีชาเช่าบ้านเปิดเป็นร้านอาหารพอหมดสัญญาย้ายออก ไม่ยอมจ่ายค่าเช่าแถมค้างค่าไฟฟ้าจนถูกตัดไฟ ทรัพย์สินเจ้าของบ้านหายเกลี้ยงแถมบ้านพังเละพยายามติดต่อขอเคลียร์แต่ไม่ยอมคุยด้วย ด้านครูปรีชายืนยันทำตามสัญญาเช่าพร้อมสู้คดีในชั้นศาล
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากนางพิมลวรรณ กลั่นผลหรั่งอายุ 57 ปี ว่าถูกนายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชาเข้ามาขอเช่าบ้านเพื่อเปิดเป็นร้านอาหาร แต่สุดท้ายพอหมดสัญญากลับไม่ยอมจ่ายค่าเช่าแถมค้างค่าน้ำค่าไฟฟ้าจนถูกตัดไฟ อีกทั้งทรัพย์สินเดิมที่เคยอยู่ภายในบ้านก็หายเกลี้ยงแถมสภาพบ้านพังเละเทะไม่มีชิ้นดี โดยนางพิมลวรรณให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าครูปรีชาได้มาติดต่อขอเช่าบ้านหลังที่ตนเองเคยอยู่อาศัยในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นบ้านสวนขนาดใหญ่เนื้อที่ 2 ไร่เศษ โดยเริ่มทำสัญญาเช่ากันตั้งแต่ปี 2560 ในราคาเดือนละ 5,000 บาท แรกเริ่มทำสัญญากันครั้งละ 3 ปี ซึ่งก็มีการต่อสัญญากันเรื่อยมา กระทั่งเมื่อปี 66 ตนเห็นว่าการทำสัญญา 3 ปีนั้นนานเกินไปจึงเปลี่ยนมาทำสัญญาเช่าแบบปีต่อปี กระทั่งสัญญาเช่ามาหมดอายุลงในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้ ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับครูปรีชา และครูปรีชาขอเวลาย้ายของออกจากบ้านหลังดังกล่าวจนถึงช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่เมื่อครูปรีชาย้ายของออกไป และตนได้เข้ามาดูสภาพบ้านที่ให้กับครูปรีชาเช่าไปเปิดร้านอาหารนั้นตนถึงกับตกใจเขาแทบทรุดเนื่องจากพบว่าสภาพบ้านที่เคยให้ครูปรีชาเช่าไปในสภาพสมบูรณ์กลับมีสภาพชำรุดทรุดโทรมและสกปรกอย่างมากเริ่มตั้งแต่บริเวณด้านหน้าบ้านที่เคยเป็นลานจอดรถเนื้อที่กว้างขวาง ก็มีการมาขุดพื้นที่เพื่อทำเป็นบ่อปลาขนาดเล็ก แต่พอครูปรีชาย้ายออกก็ไม่ได้นำดินมาถมกลับให้เป็นเหมือนในสภาพเดิมแถมยังมีการนำเอาเศษขยะต่างๆมากองทิ้งไว้ในบ่อดังกล่าวจนมีสภาพสกปรกพื้นที่ด้านข้างบ้านที่เคยเป็นพื้นที่เดินเล่นพักผ่อนก็ถูกขุดเพื่อทำเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่แถมยังมีการนำเอาเศษใบไม้ซากกิ่งไม้แห้งมากองทิ้งไว้จำนวนมากและไม่มีการนำดินมาถมกลับให้กลายเป็นสภาพเดิมสภาพห้องครัวก็อยู่ในสภาพสกปรกคล้ายกับไม่เคยทำความสะอาดปล่องดูดควันที่สำคัญบ้านหลังนี้ยังถูกค้างค่าเช่าอีก1 เดือน รวมถึงยังค้างค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีก2 เดือนรวมเป็นจำนวนเงินกว่า 4,000 บาทจนถูกตัดไฟไปในที่สุดส่วนสภาพภายในบ้านนางพิมลวรรณยืนยันว่าในตอนที่ครูปรีชามาติดต่อขอเช่าบ้านกับตนนั้นตนได้บอกกับครูปรีชาไว้ว่าขอแบ่งห้องไว้1 ห้องเพื่อไว้เก็บทรัพย์สินของตนเองที่ไม่ได้ขนออกไปโดยตนได้เก็บห้องดังกล่าวไว้สำหรับใช้เก็บเสื้อผ้าจานชามพัดลมและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆโดยตนได้ล็อกกุญแจเอาไว้อย่างดีแต่ปรากฏว่าเมื่อครูปรีชาย้ายออกไปห้องดังกล่าวกลับถูกงัดประตูจนพัง และข้าวของที่อยู่ภายในห้องก็ถูกขนออกไปจนหมดที่ผ่านมาตนพยายามติดต่อเพื่อขอพูดคุยกับครูปรีชาถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวบ้านและเรื่องของค่าไฟที่ค้างอยู่แต่ครูปรีชาก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดจนตนเองตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยายามขอให้ครูปรีชามาพูดคุยตกลงกับตนเองที่สถานีตำรวจแต่ครูปรีชาก็ไม่ยอมมาโดยอ้างติดธุระต่างๆทำให้ตนเองเครียดไม่รู้จะหาทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรจึงตัดสินใจนำเรื่องดังกล่าวให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวได้รับฟังเพื่อหวังให้ครูปรีชาออกมารับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น นางพิมลวรรณยอมรับว่าตอนที่ให้ครูปรีชาเช่าบ้านหลังดังกล่าวไปเปิดเป็นร้านอาหารนั้นยอมให้เช่าด้วยความไว้ใจเพราะครูปรีชาพูดกับตนด้วยคำว่าเพื่อนทุกคำและรับปากว่าจะดูแลบ้านของตนอย่างดีแต่สุดท้ายกลับเหมือนกับฝากแมวไว้กับปลาย่างบ้านของตนพังเสียหายครูปรีชาก็ไม่เคยออกมารับผิดชอบใดๆตนจึงอยากเรียกร้องให้ครูปรีชาออกมารับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นและมาเจรจาตกลงกับตนให้เรียบร้อย ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้พยายามติดต่อหาครูปรีชาโดยครูปรีชาอ้างว่าไม่อยู่ในพื้นที่เนื่องจากกำลังเดินทางไปติดต่อธุระที่กรุงเทพเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวทางครูปรีชายอมรับว่าได้มีการเช่าบ้านหลังดังกล่าวกับนางพิมลวรรณจริงแต่ตนเองไม่ได้ขโมยเอาทรัพย์สินของนางพิมลวรรณที่อยู่ในห้องดังกล่าวไปอย่างที่ถูกกล่าวอ้างอีกทั้งในสัญญาเช่าบ้านก็ไม่ได้มีระบุไว้ว่านางพิมลวรรณเก็บรักษาทรัพย์สินรายการใดๆเอาไว้ในห้องดังกล่าวส่วนเรื่องของสภาพบ้านที่ชำรุดทรุดโทรมนั้นครูปรีชายืนยันว่าที่ผ่านมา มีการซ่อมแซมมาอย่างต่อเนื่องแต่อยู่อาศัยมานานบ้านก็ต้องทรุดโทรมไปตามกาลเวลาส่วนที่ไม่ยอมถมบ่อปลานั้นก็เป็นเพราะนางพิมลวรรณนำกุญแจมาล็อกประตูบ้านจนตนไม่สามารถเข้าไปดำเนินการใดๆได้ครูปรีชายังยืนยันอีกว่าไม่ได้ทำผิดสัญญาเช่าใดๆและหากนางพิมลวรรณจะแจ้งความดำเนินคดีกับตนตนเองก็พร้อมต่อสู้คดีในชั้นศาลและจะฟ้องนางพิมลวรรณกลับด้วย
ต้องมาตกลงกันมาคุยกัน
ค่าเสียหาย
เขาก็ไม่มาคุย
แล้วก็สภาพ
สภาพ
ความเสียหายในบ้านนี่อยากให้เขาทำ
ไอ้ที่ว่าทำไอ้
ฟุตบอลเนี่ย
ขุดบ่อเนี่ยให้มากบก็ไม่มากบ
ก็อยากให้เขามาทำให้มันเหมือนเดิม
ใช่แล้ว
แล้วก็ค่าไฟ
ค่าไฟนี่ก็โดนตัดไปแล้วไม่รู้จะยกหม้อไปเมื่อไหร่
ก็อยากให้เขามารับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
รวมๆแล้วเนี่ย เราดูความเสียหายของเรามาประมาณสักเยอะไหม
เยอะค่ะเยอะบ้านนี่ถ้าจริงๆแล้วถ้าคิดจริงๆแล้วต้องลอกสีไหม้ปูทาสีไหม้นะคะ น่าจะเป็นแสนเหมือนกันนะคะ
แล้วก็บริเวณรอบๆบ้านอีก
ใช่ค่ะมันไม่ใช่น้อยๆนะคะเสียหายอ่ะเพราะบ้านเราดีๆอ่ะ
ถ้าฝากถึงครูปรีชาได้อยากบอกอะไรเขาตอนนี้
บอกให้กลับมาดูแล เมื่อก่อนเคยพูดว่าเพื่อนนะ
อืม
คำว่าเพื่อนนะ ก็ไว้ใจไงคะ
อืม
ให้ดูแลบ้านบอกจะดูแลบ้านให้เป็นอย่างดีนะคะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ เขาพูดเพื่อนทุกคำนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราดูแลบ้านให้เธออย่างดีเธอไม่ต้องห่วงเหมือนฝากปลาย่างไว้กับแมวอะค่ะ
แต่ตอนนี้ แต่สภาพตอนนี้เละเลย
เละตุ้มเป๊ะ
ปวดใจไหม
ปวดใจเจ็บปวดมากเลยให้คนเช่าบ้านแบบนี้ไม่ไหวเราซ่าให้เช่าบ้านแค่
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ